รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
สวัสดีครับ กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
เราสองคนนะครับจะมาติวเข้มให้กับคุณในเรื่องของการที่จะทำสื่อออนไลน์ที่คุณมีอยู่เนี่ยให้ประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างรายได้กลับคืนมาให้คุณได้ยังไง
ครับผม ใช่ครับ เราจะแชร์ประสบการณ์ที่เรามีแล้วลองผิดบ้างลองถูกบ้าง
ครับ ครับ
ซื้อมาแล้วศูนย์เปล่าก็เยอะ ลองสมัคร Subscription ไปแล้วใช้ได้มั่งไม่ได้บ้างเราก็จะมายำรวมกัน
<laughs> แหม เหมื อน
แล้วก็ปรุงแต่งและให้ทุกคนสามารถเอาไปใช้ต่อได้อย่างรวดเร็วครับผม
พี่ออสพูดเหมือนระบายความในใจ
<laughs>
ว่าทุกข์ระทนมาแค่ไหน
ใช่ครับผม <laughs> ก็เป็นธรรมดาเราก็สนุกกับการหลงทางบ้าง
เอาแต่สนุกใช่ไหมฮะไม่ได้ทุกข์ระทมใช่ไหมฮะคือที่บอกว่าลองผิดลองถูกนี่คือสนุกกับการได้ค้นคว้า
เออ ใช่ครับสนุก ใช่ความสนุกจากการหลงทางผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเคยหลงทางแล้วไปเจอร้านใหม่ๆหูอร่อยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่น่าสนุกนะหลงทางเนี่ยไม่น่าสนุก
<laughs> อย่าไปเครียดกับมันครับชีวิตครับผมอ่ะ
อ่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนที่33เราพูดถึงเรื่องของออนไลน์ทำอะไรได้บ้างเราพูดให้คุณเข้าใจว่า อย่าอ้างว่ามันไม่มีอะไรให้ทำหรือไม่รู้จะทำอะไร
นี่แบบไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการเริ่มลงทุนธุรกิจเนี่ยก็สามารถทำได้พี่หลามเคยอธิบายไปแล้ว
ใช่ ใช่นะฮะแต่พอเราเริ่มทำปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเจออุปสรรคแรกเลย
อืม ครับ
เฮ้ยทำปุ๊บทำเพจทำเว็บก็ไม่มีคนเข้า
ครับ
ทำเพจก็ไม่มีคนดูไม่มีคนมากดไลค์ไม่มีคนมากด
ครับ
follow
ครับ
โพสอะไรออกไปก็มีคนเห็นน้อย
ใช่
อันนี้คืออุปสรรคแรกที่คุณต้องเจอทุกคนต้องเจอแน่นอน
หลายคนเนี่ยสร้าง Facebook Page มาละสร้าง IG หรือ TikTok
ครับ
หรือ YouTube Channel หรือทำเว็บไซต์แล้วเนี่ย
ครับ
การจะทำให้คนเข้าเป็นเรื่องที่หนักอกหนักใจหลายๆคนเหลือเกิน
มันเป็นอุปสรรคแรกที่ทุกคนต้องเจอ
เจอทุกคนแปลว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราไม่ได้เจอคนเดียวนี่นาแปลว่าเอ้ยมันต้องมีวิธีที่จะทำให้ก้าวเติบโตได้ครับ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับบทเรียนในตอนนี้จะพูดถึงเรื่องของการโปรโมท
ครับ
สิ่งที่คุณทำอยู่บนโลกออนไลน์
ใช่ครับผม
นะฮะซึ่งเราจะเน้นเป็นเรื่องของ ad แล้วเราก็จะบอกว่า แบบไม่ ad ก็มีนะแบบไม่ต้องเสียเงินซื้อไม่ต้องเสียเงินจ้างอะไรเงี้ย
อืม มันต้องผสมผสาน
แต่จริงๆมันผสมผสานกันเพราะว่าในขณะที่คุณทำเนี่ยคุณก็สามารถเป็นแหล่งโฆษณาให้คนอื่นได้ด้วยคุณก็มีรายได้เข้ามา
อ๋อ
อย่างหลักการของผมเนี่ยผมไม่ได้เอาเงินมาซื้อ
อา ครับ
ad เพื่อเป็นการลงทุน
ครับ
ผมจะรอให้มันมีรายได้ก่อนแล้วเอารายได้นั้นมาซื้อ ad แล้วเพื่อเสริมการเติบโตคือเอาเงินที่เราได้มาโปรโมทเราเอง
ครับ อ๋อ ครับผม
อย่างเงี้ยมันจะไม่ต้องลงทุนเองอันนี้ผมก็เป็นแนว
อืม
save cost อีกแบบหนึ่ง
ใช่ๆอืม
แต่ถ้าบางคนอยากจะเติบโตเร็วคุณอาจจะต้องลงทุนไง
ครับ
ใช่ไหมซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ได้ผมว่าหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องฟรีทุกอย่างใช้แพลตฟอร์มฟรีอะไรฟรีทุกอย่างแล้วไปกรอบตัวเองว่าพอทำฟรีทุกอย่างทำเองทุกอย่างแล้วแต่มันไม่มีคนมาดู
อืม
ก็โทษนู่นโทษนี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะลองคิดฉีกดีถ้าเราเอาเงินบางส่วนไปซื้อ ad โฆษณา
บ้าง
มันช่วยให้คนมาซื้อของเราได้บ้าง
ใช่ได้บ้าง
ซึ่ง เราอ่ะอาจจะไม่ได้มี base พื้นฐานในแวดวงมาก่อน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องสร้างตัวตนใหม่ในกรณีที่คนสร้างตัวตนใหม่เลยนะแบบไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อืม ครับ ฮะ
ก็อาจจะต้องจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งซึ่งหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นขึ้นอยู่กับแต่ละคนขึ้นอยู่กับธุรกิจของแต่ละคนนะครับอันเนี้ยเราจะ
ครับ อยากโตเร็วต้องลงทุน
ใช่
อยากโตฟรีก็ต้องใช้เวลาหน่อย
ใช้ฝีมือ
ใช้ฝีมือและเวลาหน่อยมันทำได้ทั้งคู่นะ
ฝึกปรือ ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวพูดให้ดูทีละอย่างไปเรื่องแรกก่อนถ้าอยากโตเร็วต้องใช้เงินก็คือต้องลงโฆษณา
อ่า ครับผม
เราจะลงโฆษณาในสื่อแต่ละสื่อมันมีรูปแบบอะไรบ้างพี่ออสเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ อันแรกสุดเลยเนี่ยคือ Google ครับ
Google อันนี้เหมาะสำหรับคนทำเว็บทำ
เพราะ
YouTube
ใช่
นะฮะ
ครับผม
คุณก็จะใช้บริการของ Google เพราะว่า Google เนี่ยมี Search Engine นะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะค้นหาชื่อของเราเจอมีช่อง
มีช่อง ใช่
YouTube มี ad โฆษณาอยู่ในนั้นนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วไปตามเว็บต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามี ad ของ Google ไปฝังตามเว็บคนอื่นด้วย
อืม
บางทีเราไปคลิกโฆษณาแบนเนอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
เราก็กลายเป็นว่าเรากลายเป็นลูกค้าของ Google Ad ไปแล้ว
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายคนผมเชื่อว่าหลายคนรู้อยู่แล้วแหละ
นะฮะ ครับ
ว่าเวลาที่เราค้นหาสินค้าและบริการอะไรเนี่ย
ครับ
เรามักจะค้นไปหาจาก Google นั่นแหละ
อ่า
ในมือถือเวลาเรา search ค้นหาเราก็ในมือถือนะ
ครับ
เราค้นหาเนี่ยมันก็ใช้ Google ในการค้นหาเพราะฉะนั้นในการค้นหา
ครับ
Google เนี่ยมันมีอัตราส่วนในการแปลงเป็นเงินค่อนข้างสูงมากนะพี่หลามเพราะอะไรการที่ลงใน
อืม มี
Google Ad เนี่ยมันจะทำมันเกิดจากความต้องการของคน
อืม
อยากจะได้ของสิ่งนั้นน่ะอยู่แล้ว
อืมอืม
มันเริ่มจากความต้องการก่อน
ครับ
พอมันเริ่มจากความต้องการปุ๊บเนี่ยพอเขาเจอใน Google เนี่ยมีโอกาสที่จะซื้อสูง
อืม
มากกว่าอย่างอื่น
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแนะนำตัว Google Ad อะเป็นอันแรกเลย
ใช่
สำหรับหลายๆคน
ครับคำว่า Google Ad เนี่ยมันมีสองฝั่ง
ครับผม ใช่
ฝั่งเราเป็นคนลงโฆษณา
ครับ
กับเอาโฆษณา Google มาลงฝั่งเราคือเราเป็นคนจ่ายกับเราเป็นคนรับมีสองฝั่ง
อ่า อ่า ใช่ครับผม
นะฮะทีนี้รูปแบบมันมีอะไรบ้างนะครับพี่ออสลองไปดูสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียก Google AdSense AdWords
อืม อ่า แบบ อืม Ad
AdSense เนี่ยคือ
AdWord อืม
รับโฆษณามาติดตั้งที่เรา
ครับผม
มีคนมาคลิกเราได้ค่าโฆษณา ส่วนแบ่งจาก
ครับผม
Google
ใช่
AdWords คือเราไปลงโฆษณากับ Google
ครับ
แล้วเราก็พอมีคนมาคลิกเราก็จ่ายเงินให้ Google
อืมฮึ
ครับ
อืมเราเริ่มจาก AdWords ก่อน
ได้ครับ
AdWords เนี่ยมีหลายแบบมาก
ครับ
โฆษณาใน Google มีหลายแบบมาก
ครับ
แบบที่หนึ่งที่นิยมที่สุดเลยคือ Text Ad ครับ
Text Ad นี่อยู่ใน Google Search
ใช่ครับ เวลาเรา search ท่านผู้ชมลอง search ใน Google ไม่ว่าจะในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์
ครับ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาเรา search เนี่ยเราจะเจอข้อความอยู่ข้างบน
นี่
ไอ้ text ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า Text Ad อีกอันหนึ่งท่านผู้ชมเคยดู
ครับ
YouTube ไหมครับ
ครับ
ก่อนที่จะดู YouTube อ่ะมันจะมีวิดีโอคั่นขึ้นมาอันหนึ่ง
มีโฆษณา
ไอ้นั่นเขาเรียกว่า video ad ตัว video ad เนี่ยสองทางชัดเจนมาก คือเราสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของสินค้าเราอยากจะโฆษณา
เราก็ไปซื้อวิดีโอ ad กับ Google เอ้ยกับ YouTube
จาก YouTube เนี่ยมันก็จะไปโฆษณาเราสามารถเลือกกลุ่มได้ด้วย
ครับ
ว่าจะให้สินค้าของเราเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มของ YouTube Channel เนี่ยที่คนสนใจแนวไหน
เลือกได้หมดเลย
อ่า
คือพอเป็นวงการโฆษณา
ครับ
ในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ
รายละเอียดมันลงได้เยอะมาก
ครับ
เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะให้ผู้หญิงดูอย่างเดียว
อืม
ผู้ชายอย่างเดียวอายุเท่าไหร่เด็กเล็กเด็กโตคนวัยทำงาน
ครับ
คนสูงอายุคนแก่คนอาชีพไหนคนสนใจเรื่องอะไรมัน
ครับ
custom ได้แบบว่าเรียกว่าจำเพาะเจาะจงได้เลย
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้น ad พวกนี้เนี่ยมันจะตรงถึงกลุ่มเป้าหมายได้ค่อนข้างตรงมาก
ต่อมาอีกอันหนึ่ง
ครับ ครับ
คือ Image Ad ครับ
Image Ad ก็คือสิ่งที่เราเห็นตามเว็บ เราก็จะเห็นเป็นแบนเนอร์เห็นเป็นภาพคั่นอยู่ในหน้าเว็บต่างๆ
อัน สุดท้ายอีกอันหนึ่งที่น่าสนจริงๆมีมากกว่านั้นก็คืออีกอันหนึ่งคือ
ครับ
Shopping Ad ครับ
โอ้ Shopping Ad อันนี้ก็
ตัว Shopping Ad แต่เว็บ
จะไปอยู่ตามแพลตฟอร์มใช่ไหม
จะตัว Shopping Ad เนี่ยจะไปอยู่เวลา search สินค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งอ่ะ Google เขาก็จะหลายคนมักจะเอาแพลตฟอร์มต่างๆ ไปใส่ใน Shopping Ad ของตัว Google เวลาคนเจอเวลาค้นหาสินค้าเนี่ยชัดเจนเลย Shopping คือต้องการจะซื้อ
คลิกปุ๊บไปหน้าสั่งซื้อได้เลย
ต้องไปสั่งซื้อได้เลยเนี่ยหลักๆอ่ะที่น่าใช้เนี่ยก็คือมี Text Ad มี Video Ad มี Image Ad แล้วก็ตัว Shopping Ad
ไปดูตัวอย่างกัน
ดูตัวอย่างกันนะครับ
ไปครับ
เดี๋ยวลองไปดูอันหน้านี้หน้าเว็บของพี่หลามครับ
นี่อันนี้คือล้ำหน้าโชว์นะฮะโฉมปัจจุบันนะครับ
ล้ำหน้าโชว์ ครับผม
ถ่ายลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจอ
ถ่ายลง
image ad เนี่ยฮะเห็นขวามือไหมมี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 ยังมียัง
ไหนไหน ใช่ป่ะ
ลงมาอีกกันเนี่ยลงมาอีก
ลงมาอีกนะอันนี้ป่ะ
นี่ไงนี่ไง image ad <laughs> ครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋ออยู่นี่อันนี้คือโฆษณา อันนี้คือเป็นลักษณะของ Image Ad ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่หลามเลือกโฆษณาชนิดไหนมาอยู่ในเว็บตัวเองครับ
เราเลือกได้คืออย่างสมมติอันเนี้ยคือ
อ่า
AdSense
อืม
เราติด AdSense เข้าไปในเว็บเรา
ครับ
Google ก็จะส่งโฆษณามาโดยที่เราสามารถตั้งค่าได้
อ๋อตั้งค่าได้
ว่าเราอยากได้โฆษณาอะไรหรือเราไม่อยากได้โฆษณาอะไร
อ๋ออันนี้
คือมันสามารถ custom ได้
อ๋อเราสามารถเลือกได้ใช่ไหมครับอ๋ออันนี้
ใช่ครับ เขาก็จะผสมอันที่เหมาะสมกับเราเข้ามาให้
ครับอ่ะเดี๋ยว
แล้วมันก็จะกลมกลืนอยู่ในเว็บเราแบบนี้ครับ
เนี่ยดูกลืนดีนะดูไม่ออกเลยนะเนี่ยเป็น
เห็นไหมฮะ
ad แล้วลองกลับมาดูเว็บผมเหมือนกันแต่เว็บผมอาจจะมีโดดบ้างนิดหน่อย
นี่ฮะนี่เป็นไง ครับ
ซึ่งบางทีก็เนี่ยมันก็จะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมา
นี่ไงมีโผล่มาเนี่ยทดลองใช้งานฟรีนี่
อารมณ์ประมาณนั้นเนี่ยก็คือผมก็จะ ad น้อยๆเพราะว่า
ฮะ
ผมอ่ะวัตถุประสงค์การทำเว็บของผมอ่ะ
ครับ
ไม่ได้ใช้เพื่อการหารายได้จากการ ad ตรงนี้โดยตรง
อ๋อคือไม่ได้ต้องการเงินตรงนี้
อ่า ใช่ครับผม
ฮะโอเค
อ่ะเรามาดู ad ในเรื่องของการที่เวลาเรา search ข้อความ
ครับ
ท่านผู้ชมเคยเห็นการ search ข้อความแบบนี้ใช่ไหมครับ
นี่สมมติเราใช้ keyword คำว่าอะไร
ฟิล์มกรองแสงไหม
นี่ฟิล์มกรองแสงโอ้โหนี่เป็นไงฮะ
สมมติฟิล์มกรองแสงเป็นยังไงครับเดี๋ยวผม ขยายให้ดูนะครับ
ฟิล์มกรองแสงเราก็จะเจอผลนี่เห็นไหมเขาจะขึ้นเลยแล้วโฆษณาเห็นไหมฮะ
ขยายได้ไหม นี่ เห็นไหมฮะ
ฟิล์มนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับผม
นะฮะเขาเรียงกันยังไงรู้ไหมฮะพี่ออส
ยังไงครับพี่
อันดับ1อันดับ2อันดับ3นี่เรียงกันยังไงรู้ไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
ใครจ่ายเงินเยอะสุดคนนั้นได้อันดับหนึ่ง
นี่อันดับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา search ปุ๊บเรามักจะคลิกอันแรก โดยธรรมชาติ
มันเป็นอันแรกมันดูน่าเชื่อถือสุดไงมันดูเหมือนว่าเฮ้ย
ใช่
Google แนะนำอันนี้อันแรกเลยมันน่าจะดูเหมาะกับเรามากที่สุดแล้ว
แล้วมันน่าจะลงทุนจ่ายเยอะแปลว่ามันน่าเชื่อถือ
คือเขาจ่ายเยอะสุด <laughs> นะ
<laughs> อ๋อเนี่ยเป็นไปได้อย่างนี้
ซึ่งเราต้องไปประกวดราคานะ
ต้องไปแข่งกันว่า
คือเราต้องไปแข่งกันสมมติเราใส่งบประมาณของเราเข้าไปปุ๊บเราบอกว่าเฮ้ยเราติดอันดับ5 คุณต้องไปดูว่าอันดับ4เขาจ่ายเท่าไหร่แล้วคุณต้องจ่ายมากกว่าอันดับ4หรืออันดับ3
อืม
2 1ถ้าคุณอยากอยู่อันดับไหน
เออใช่
คุณต้องจ่ายมากกว่าแล้วคุณถึงจะขึ้นไปได้
ใช่ครับผมในคำเดียวกัน
ซึ่งวิธีแบบนี้โหดร้ายมาก
แต่เราต้องศึกษาเรื่อง keyword ให้ดี
ครับ
คือประเด็นสำคัญในการทำ text ไอตัว text ad ตัวเนี้ย
ฮะ
คือ keyword หรือคำค้นหาครับ
ถูกครับ
ถ้าคำค้นหาเนี่ยโอเคบางทีถ้าใช้คำที่เป็น generic มากๆหรือคำที่เป็นกลางๆมากๆที่มันตรงกับธุรกิจเราเนี่ยบางครั้งการแข่งขันมันจะสูง
ครับ ใช่ครับ
มันค่อนข้างสูงมากบางทีเราอาจจำเป็นต้องใช้คำเลี่ยงแชร์ให้ฟัง
คือในคำคำเดียวเนี่ยมันดิ้นได้
ถูก
ฟิล์มกรองแสงฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ฟิล์มติดรถยนต์
อ่า อ่า
ฟิล์มรถยนต์อะไรเงี้ย
เออถูก
มันดิ้นได้เราเลือกดูว่าอันไหนที่มันมีคู่แข่งน้อย
ใช่
แล้วเราก็ไปเลือกอันนั้นเราก็จะไม่ได้ต้องใช้งบเยอะ
เราไม่จำเป็นต้องใช้ keyword เดียวในการทำ
ฟิล์มกันร้อนก็ได้โอ้มันดิ้นได้ภาษาไทยมันดิ้นได้เยอะมาก
ใช่ครับ Text Ad น่ะก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเพราะว่ามันจะลิงก์เข้าเว็บไซต์ลิงก์เข้าแพลตฟอร์มที่เราซื้อขายได้เลยครับผมอีกอันหนึ่งเป็นยังไงครับรูปแบบของการทำหาเงินหารายได้จากตัว
ครับ ครับ ครับผม ก็คื
YouTube
อ
ตัว
อันนี้เรามองสองฝั่งฝั่งเราเป็นคนโฆษณาถ้าเราจะโปรโมทงานของเราเราก็ต้องไปซื้อโฆษณาเหล่านี้คุณจะซื้อผ่าน
อืม ครับ ใช่ครับ
Search Engine คุณจะซื้อผ่านหน้าเว็บที่เป็น AdSense เอาไปแปะตามเว็บคนอื่นนะฮะอย่างเว็บผมเนี่ยก็มาแปะเว็บผมได้เพราะว่าผมติด
ครับผม อืม
Google Ad อยู่ใช่ไหมฮะ
อืมฮึ
หรือคุณจะไปซื้อเป็นวิดีโอ ad อยู่ใน YouTube ก็ได้
อืมอืมอืม
ในขณะเดียวกันถ้าคุณทำ3สิ่งนี้คุณมีเว็บ
ครับ
คุณมี
Facebook
คุณมี YouTube
ยูทูบ
คุณมีเว็บคุณมี YouTube
อืม
แล้วคุณก็ ให้คน คุณก็ให้ Google เหล่านี้
ครับ
มาลง ad ในสื่อของคุณคุณก็ได้รายได้กลับไปด้วยไง
อ๋อ เรียกไอการที่เราดึงโฆษณาต่างๆ
อันนี้คือ AdSense
มาไว้ในแพลตฟอร์มเราเนี่ย
ใช่
ก็คือเรียกว่า AdSense
ใช่อย่างที่ผมทำอยู่เนี่ยมีโฆษณามาติดเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
ทำดีๆเนี่ยรายได้ได้เยอะนะครับ
รายได้เยอะใช่ไหมฮะ
นะฮะอย่างทุกวันนี้ผมใช้
อ่า
Google AdSense บนหน้าเว็บบน Facebook บน YouTube ผมทำอยู่3ช่องทางนี้
ครับ ครับผม
นะฮะเปิดเผยตัวเลขให้คร่าวๆได้
ได้ใช่ไหม
นะครับ ได้เดือนหนึ่งประมาณเกือบๆ 100,000 บาท
เกือบเกือบแสนเลยอะครับ
ครับผม
อ๋อก็ถือ
แล้วผมก็สามารถเอาเงินก้อนนี้
อืม
มาใช้เป็นต้นทุนหลักในการทำได้เช่นว่าเราอาจจะมาจ้างพนักงานหรือเอามาจ้างทีมงานเสริม
อืม
หรือจะเอางบก้อนนี้ไปซื้อเป็นงบโฆษณา
อืมก็ได้เหมือนกันเออฮะ
ก็ทำได้ ใช่ไหมฮะมันทำได้หลายอย่างนะฮะพอเรามีตรงนี้เหมือนมันมีต้นทุนมาส่วนหนึ่งแล้ว
เออ ใช่ครับผม อืมฮึ
ใช่ไหมฮะ
อืม
นะฮะอ่ะอันนี้พี่ยอดจะพาไปดูอะไรครับ
จะดูใน YouTube ของพี่หลาม
ใช่
ตัวล้ำหน้าโชว์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อย่างใน YouTube เนี่ยเราก็จะมี ad อยู่แล้วนะครับคือดูไปก็จะมี
อ่าฮะ
ad ขึ้นอยู่แล้ว
ครับผม
ซึ่งใน YouTube เนี่ยผมทำธุรกิจซ้ำซ้อนมากเลยนะ
คือยังไงครับ
ในคลิปที่ผมทำเนี่ยก็มีลูกค้ามาจ้างทำรีวิวถูกไหมฮะ
อืม หนึ่งอันเนี้ยได้รายได้ทางหนึ่งละ
แล้วรายได้ทางนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย
อืม เยอะอ่า
เสร็จแล้วเราเอาคลิปลงไปเนี่ยเราก็ติดโฆษณาจาก Google Ad ลงไปในคลิปเราอีกคนดูนั่งดูอยู่ก็มีโฆษณามาขั้น
อืม
ปุ๊บก็ได้รายได้อีก
อ๋ออ่าฮะ
ได้2ทางเลย
อย่างผมเองเนี่ยตัวทำ channel เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้เน้นเนี่ยก็คือทำเพราะว่าต้องการเผยแพร่ความรู้เฉยๆ
ครับ อ๋อ
ผมก็ได้ประมาณเดือนละ2-3 พันบาท
โอ
จากตัว
้
AdSense
อ่า
ได้แบบขำๆประมาณเดือนละประมาณ100เหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ซึ่งเขาจะจ่ายครั้งละ100เหรียญถูกไหมครับพี่หลาม
ขั้นต่ำ100 เหรียญ
ขั้นต่ำสุดเออใช่พี่หลามเขาไม่เคยได้ขั้นต่ำหรือ
ขั้นต่ำ100 เหรียญ
<laughs> ของผมเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยคือเมื่อเขาไม่ได้จ่ายทุกเดือนนะครับเขาจะจ่ายเมื่อครบตาม
<laughs> ไม่
เขาจ่ายทุกเดือน
ถ้ามันเกิน100เหรียญแล้วเนี่ยเขาจะจ่ายทุกเดือน
อ่าถูก
เขาจะจ่ายทุกเดือนแล้วตอนนี้ล่าสุดก็ผูกเข้ากับระบบภาษีของประเทศไทยแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ก็คือเราจ่ายภาษีเสียภาษีถูกต้องรายได้เราจะถูกต้องแล้ว
อืมถูกต้องก็สบายใจได้แล้วก็ไปเคลมภาษี
นะครับ คือจริงๆผมอยากให้มองอย่างนี้ถ้าคุณมียอดวิวเยอะๆคุณมีคลิปวิดีโอเยอะๆแล้วมีคนติดตามเยอะๆคุณควรจะสร้างรายได้จากตรงนี้
อืม
ส่วนรายได้ตรงนี้เนี่ยมันจะเอามาใช้อะไรได้บ้างเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วแต่คุณ
คุณจะเอามาเป็นรายได้หลักเอามาเป็นค่าใช้จ่ายหรือเอามาเป็นอะไรก็ได้แต่อย่างผมเนี่ย
อืม
ผมเอามาพัฒนาต่อยอดไง
อืม
ผมเอาเงินรายได้จากตรงนี้มาซื้อโฆษณาอีกทีหนึ่ง
ครับผมอ๋อ
เพื่อที่จะโปรโมตตัวเองให้มันขยายต่อไปอีกนะมันเอามาส่งเสริมการเติบโต
อืม เงินต่อเงิน
ถูกครับ
น่าสนใจนะอ่ะนอกจากโอเคตอนอันแรกก็คือเราไปเสียเงินโฆษณาเพื่อให้คนมาซื้อของเรา
ครับ ครับ เอาแบบไม่เสียเงินบ้าง
แบบไม่เสียเงินเขาเรียกว่า SEO ครับ
ใช่แล้วครับ
ตัว SEO เนี่ยอันเนี้ยก็คือ เป็น basic พื้นฐานสำหรับคนที่ทำออนไลน์
ครับ
โดยเฉพาะคนที่ทำเว็บไซต์ครับ
ครับ
คนที่ทำเว็บไซต์เนี่ยเวลาที่ เราเห็นแล้วเมื่อกี้นี้เราเห็นแล้วว่ามี ad โฆษณาใช่ป่ะ
อืม
ใต้จาก ad โฆษณามาอีกที เวลาที่เราค้นหาครับผม
ฮะ
เราค้นหาเข้าไปใน Google แล้วเราก็พิมพ์ค้นหา ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยมันมีโอเคมันมีโฆษณาแหละ ถูกต้องแต่ว่ามันอันที่ไม่เป็นโฆษณา
ฮะ ครับ
ที่ไม่ใช่โฆษณาที่เสียตังค์อ่ะมันก็จะขึ้นมาอยู่ต่อจากโฆษณา
ใช่อันนั้นก็คือผลการค้นหา
เขาเรียกว่า SEO ก็คือการทำคอนเทนต์ในเว็บไซต์แล้วเอา keyword เหล่านั้นเนี่ยมาใส่ในเว็บไซต์ของเรา
อ่า
แล้วก็ออกแบบเว็บไซต์เราให้สอดคล้องกับการค้นหาของตัว Search Engine
ใช่
ซึ่งมีทั้ง Google มีทั้ง Bing มีหลาย
นะ
ๆ อย่างนะครับ
คนที่ทำเว็บไซต์ทีแรกเนี่ยคุณจะงงว่าเอ๊ะทำไมเว็บไซต์ของเรามันถึงไม่ขึ้นในผลการค้นหาเป็นอันดับต้นๆ
อืม ครับผม
ทำไมเราถึงอยู่ไกลๆนี่แหละครับคือคำว่า
ใช่ครับ
SEO ก็คือคุณยัง Optimize ไม่เข้ากับระบบการค้นหาของ Google หรือของ Search Engine ตัวนั้น
ครับผมซึ่ง
นะฮะคุณก็ต้องไปปรับปรุงเว็บคุณนะครับ Search Engine SEO เนี่ยย่อมาจาก Search Engine Optimize
เออใช่ครับผมอ่า
นะฮะ ซึ่งเราต้อง Optimize ก็คือเราต้องปรับปรุงส่วนต่างๆของเว็บเราเพื่อให้มันสอดคล้องกับการค้นหาตรงนี้แล้ว
ครับ
เราจะได้เจออยู่ในผลการค้นหาอันดับต้นๆ
อันดับแรกเลยที่ขออนุญาตพูดถึงในกรณี SEO นะครับ
ครับ
คือการตั้งชื่อเว็บไซต์ครับ
โอ้โห
อันเนี้ยคือถ้าคุณเริ่มไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปแก้ไขทีหลังได้
ครับ
แต่มันอาจจะชื่อแก้ชื่อเว็บไซต์หรือชื่อโดเมนไม่ได้นะครับ
ชื่อได้ดิโดเมนก็จดใหม่ไง
จดใหม่ก็ได้
จดอันที่เหมาะสมอ่ะ
ในกรณีที่คุณทำมายาวนานแล้วคุณไปแก้เนี่ยอาจจะกระทบเล็กน้อย แต่ว่าถ้าคุณเริ่มใหม่เลยเนี่ยคุณควรจะเริ่มจากการจดทะเบียนเว็บไซต์
อืม
ให้มีคำ keyword ที่ตรงกับคำที่ลูกค้าจะค้นหาสินค้าของเราครับ
Step 2คือ about
อ่า
คนส่วนใหญ่ทำเว็บไซต์ เอ๊ะเราก็รู้อยู่แล้วเราคือใครเราจะ about ทำไม about ให้คนที่ไม่รู้ และ about ให้
ใช่
search engine รู้ว่าคุณคือใคร
ใช่ครับผม
คุณทำอะไรคุณเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
ครับผม
keyword นะครับ keyword คือคำสำคัญ
อืม
คุณทำอาชีพอะไรคุณต้องหา keyword เหล่านั้นแล้วใส่ลงไปใน about เช่นว่า
อืม
เว็บไซต์นี้นะครับเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไรเอาไปดูล้ำหน้าโชว์ก็ได้ครับ
อืม
ไปดูใน about ล้ำหน้าโชว์ก็ได้
ดูล้ำหน้าโชว์ ได้ครับผม
นะฮะอันนี้เรามี contact us มี
อ่า
about อยู่นะฮะเลย
อ๋อต้องใส่ใน Contact Us เข้าไปใช่ไหมครับอ่าฮะ
ใช่นะฮะลงไปเนี่ยฮะเราก็จะมีเนี่ยติดต่อช่องทางติดต่อนะฮะซึ่งคำเหล่านี้นะเราจะบอกให้กับ
ครับ
Search Engine รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนและเราทำเรื่องอะไรอยู่
อื
มันก็เลยจะทำให้
ม
Search Engine เนี่ยจัดอันดับของเราได้ดียิ่งขึ้น
อืมอืมอ๋อ
นะฮะ SEO เนี่ยหลักๆนะฮะให้ใครที่จะเริ่มทำ SEO ให้กับสื่อมีเดียของตัวเองนะครับ
ครับผม
ทำได้หมดเลยนะทั้งเพจก็ได้ทั้ง YouTube Channel ก็ได้
อืม อืม
ทั้งเว็บไซต์ก็ได้
อืม
คุณสิ่งที่คุณควรจะศึกษาคือศึกษาเรื่องของ keyword ก่อนเพราะว่าการทำ SEO เนี่ยมันลึกล้ำมาก
ครับ ใช่ครับผม
มันสามารถทำได้ตั้งแต่หลัก ด้านการ programming
ใช่ครับ
ระดับไส้ในของเว็บมาจนถึง keyword keyword นี่เป็น skin diving สุดละ
ใช่ครับผม
เอาแค่ keyword อย่างเดียวก็ work แล้วนะ คุณสามารถติดระดับต้นๆได้แล้ว
อืม อืมฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นลองศึกษาเรื่อง keyword กับ SEO
ครับ
แล้วไปฝึกดูว่าคุณปรับปรุงตรงไหนได้บ้าง
ถูกต้อง
ปรับปรุงตรงไหนในสื่อมีเดียของคุณให้มันมีถูกต้องกับ SEO
ใช่ครับผม
แล้วเว็บของคุณจะมีคนเห็นและจะมีคนเข้า
ถูก
จะมีคนแวะเวียนมาเยอะขึ้น
ลองไปหาข้อมูลต่อ search คำว่า SEO
ครับ
แล้วคุณก็จะลองไปหาข้อมูลหา Data เพื่อจะทำก็สามารถทำให้คุณเกิด
สอนเลยไม่ได้นะเพราะว่าครึ่งชั่วโมงไม่พอ
ไม่มีทางพอครับ
ต้องไปเรียนนะครับ ต้องไปเรียนเรื่องนี้ต้องไปเรียนนะฮะขออภัยที่ไม่ได้สอน
ได้ครับ
ครับผมอ่ะช่วงท้าย ไปดูสกู๊ปพิเศษของรายการครับ ครบเครื่องเรื่องไอที
คอมพิวเตอร์ประจำบ้านของใครหลายคนที่หากใช้เป็นเวลานานหลายปี อาจพบเจอกับปัญหาที่ไม่สามารถเปิดติดได้ บางคนคิดว่าคอมจะต้องพังแน่ๆ จะต้องส่งร้านซ่อมเพียงอย่างเดียว แต่ช้าก่อนก่อนจะนำเครื่องไปร้านซ่อมนั้น ลองมาเช็คอาการเบื้องต้นกันก่อนดีกว่า เพราะบางครั้งปัญหาของการเปิดคอมไม่ติดนั้น ไม่ได้หมายความว่าคอมของเราจะเปิดไม่ติดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น บางครั้งคอมก็อาจจะเปิดติดได้ แต่ไม่สามารถเข้า Windows ไปใช้งานได้ตามปกติ แล้วถ้าหากว่าคอมของเรานั้นเกิดอาการแบบนี้ จะต้องมีวิธีการแก้ไขอย่างไรในเบื้องต้นกันบ้าง มาติดตามรับชมกันได้เลย ตรวจสอบสายไฟต่างๆ สิ่งแรกที่ควรจะทำหลังจากเปิดคอมไม่สำเร็จ คือลองไล่ตรวจดูและเช็คสายไฟ ไม่ว่าจะเป็นสาย power ของคอมพิวเตอร์ ว่าทำการเสียบแล้วหรือยัง หากมีการต่อไฟพ่วง ได้ทำการเปิดสวิตช์ไฟนั้นแล้วหรือไม่ มีสายใดได้หลุดหรือหลวมไหม ถ้าพบว่ามีให้ทำการถอดและเสียบใหม่ เอาให้แน่นเพื่อความชัวร์ หากเช็คและไล่ตรวจสอบสายจนครบแล้ว คอมยังไม่ติดอยู่อย่างนั้น ให้มาเช็คปุ่มเปิด power supply ว่าได้ทำการเปิดหรือยัง หรือไม่ก็ลองไปเช็คที่หน้าจอคอมว่าได้เปิดหรือยัง เพราะบางทีเราก็มักจะมองข้ามปัญหาเล็กน้อยพวกนี้ จนไม่สามารถเปิดคอมได้ ถอดแรมและการ์ดจอออกมาทำความสะอาดสำหรับคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานมาอย่างยาวนาน และไม่ได้มีการถอดออกมาดูแลความสะอาด ก็อาจจะเกิดปัญหาเศษฝุ่นละออง หรือสิ่งสกปรกต่างๆ เข้าไปอยู่ภายในเครื่องหรือ CPU ได้ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร หากอุปกรณ์ภายในนั้นจะได้รับความสกปรก เราจึงต้องมีการทำความสะอาดบ้าง เพื่อเป็นการดูแลและถนอมอุปกรณ์ให้ใช้งานได้ยืนยาวขึ้น ซึ่งวิธีทำความสะอาดนั้นก็ง่ายมาก เพียงแค่ถอดตัวเคส CPU ออก และนำแรมหรือการ์ดจอออกมาทำความสะอาด โดยใช้ยางลบลบไปที่หน้าสัมผัสทองแดงของแรมหรือการ์ดจอ เพื่อให้สิ่งสกปรกนั้นหลุดออกไป เพียงเท่านี้แรมหรือการ์ดจอก็จะกลับมาสะอาดอีกครั้ง ตรวจสอบดูว่าไฟเข้าคอมพิวเตอร์หรือไม่สำหรับการเช็คไฟว่าเข้าไปหล่อเลี้ยงคอมพิวเตอร์ของเราหรือไม่นั้นจำเป็นต้องมีอุปกรณ์เสริมคือไขควงซึ่งจะต้องเป็นไขควงที่มีด้ามจับแบบใสเพื่อที่เราจะสามารถมองเห็นกระแสไฟที่จะแล่นเข้าไปในที่ด้ามไขควงสำหรับวิธีการเริ่มจากเอามือจับที่ด้ามไขควงและเอานิ้วหนึ่งนิ้วจับที่ตูดไขควงนำไขควงจิ้มไปที่แผงวงจรเมนบอร์ดของคอมพิวเตอร์และเช็คว่ามีไฟติดที่ไขควงหรือไม่ หากมีไฟวิ่งเข้ามาติดที่ด้ามไขควงก็แปลว่าคอมพิวเตอร์ยังมีการรับไฟอยู่ปกติ แต่หากไฟไม่แล่นเข้าสู่ไขควงเลยก็แสดงว่าตัวคอมพิวเตอร์หรือสายไฟอาจจะมีปัญหาอาจจะเป็นการเสียที่เมนบอร์ดหรือสายไฟหักให้ลองเปลี่ยนสาย power แล้วลองใช้งานดูถ้าเช็คแล้วยังไม่มีไฟเข้าอยู่เหมือนเดิมก็แสดงว่าจุดเสียหายนั้นอาจจะต้องเป็นในส่วนลึกของคอมพิวเตอร์ที่ใช้วิธีเบื้องต้นแก้ไขไม่ได้แล้วซึ่งจะต้องส่งเข้าร้านซ่อมคอมพิวเตอร์นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิธีแก้ไขเบื้องต้นหากคอมพิวเตอร์เปิดไม่ติดซึ่งวิธีดังกล่าวเป็นวิธีเช็คเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างง่ายๆ โดยเบื้องต้นหากแก้ปัญหาได้เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินนำเข้าร้านซ่อมเป็นการประหยัดเงินและประหยัดเวลาอีกด้วย
หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 เว็บไซต์ของเราคือ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็มี Facebook Page facebook.com/etvchannel เข้าไปแนะนำติชมรายการได้นะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะเริ่มลงลึกสำหรับคนที่สนใจเรื่องของ YouTube
เต็มๆนะครับมา
ผมจะเอาประสบการณ์ทั้งหมดเกี่ยวกับการทำ YouTube มาเล่าให้คุณฟังครับนะฮะเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม สวัสดีครับ
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดีตอนต่อไปครับตอนที่ 35 นะครับเราจะพูดเรื่องของการเป็น YouTube Creator หรือ Video Creator ผมพี่หลามนะครับจะสอนตั้งแต่ต้นเลยว่าการเริ่มต้นช่องจะทำอย่างไรอะไรที่เป็นอุปสรรคบ้างแล้วคุณจะต้องฝ่าฟันอะไรบ้างไปชมครับ เขาไปถามเด็กๆนะ
พุท อ่า
สมัยก่อนเนี่ยสมัยเราเด็กๆเนี่ยไปถามเด็กๆว่า
อืม ครับ
โตมาอยากเป็นอะไรหนูอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจอยากเป็นหมอ
ใช่ครับวิศวะ
ฮะ วิศวะอะไรไปทุกวันนี้ไปถามเด็กโตมาอยากเป็นอะไร
ใช่ ยูทูบเบอร์ <laughs> อยากเป็นยูทูบเบอร์หลายคนอยากเป็นอย่างนั้น
<laughs> มันเป็นอาชีพใหม่ที่หลายๆคนดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย คนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จมากๆเนี่ย
ครับ
เขาก็ได้รายได้ดีนะร่ำรวยเลย
ปัญหาคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้ สามารถพบได้ทั้งคีย์บอร์ดมีสายและคีย์บอร์ดไร้สาย สาเหตุมาจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะจากตัวคีย์บอร์ดเอง หรือเป็นได้ที่คอมพิวเตอร์ของเรา